สวัสดีค่ะ วันนี้มาดามจะทำน้ำพริกกะปินะคะ ใส่มะม่วงค่ะ รสเด็ดค่ะ นี่ค่ะ กะปิค่ะ มาดามมาไป ลวกย่างไฟแล้วค่ะ แต่ย่างก็ได้ไม่ย่างก็ได้ค่ะ แล้วก็มีกระเทียมไทยนะคะ มะม่วงค่ะ สับคั้นน้ำเกลือเรียบร้อยแล้วค่ะ มะม่วงเปรี้ยวนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บ แล้วก็มีพริกขี้หนูสวนค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ เราจะใส่กระ พริกลงไปค่ะ พริกนะคะ ใส่พริกลงไปค่ะ พริกแล้วก็กระเทียมค่ะ มาดามตำแหลกแป๊บนึงค่ะ นี่เราจะใส่กะปิลงไปค่ะกะปิค่ะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ เดี๋ยวใส่มะม่วงลงไปเลยค่ะ ใส่ผงนัวค่ะ คนไหนชอบก็ใส่ค่ะ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ เดี๋ยวมาดามจะเติมน้ำต้มสุกนิดหน่อยค่ะ ใส่น้ำตาลอีกนิดนึงนะคะ น้ำปลานิดนึงค่ะ เดี๋ยวมาดามจะตัดด้วยมะนาวนะคะ ตัดด้วยมะนาวนิดนึงค่ะ ให้เขาหอมนะคะ ตอนนี้น้ำพริกกะปิมะม่วงของเราก็เสร็จแล้วค่ะ เราจะทานคู่กับปลาทูทอดค่ะ แล้วก็มะเขือยาวค่ะ มะเขือยาวชุบแป้งทอดนะคะ ทานกับผักอะไรก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมาดามค่ะ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะคะ ตอนนี้น้ำพริกกะปิมะม่วงของเราก็เสร็จแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ